สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่โครงการแห่งนี้แล้ว กับโครงการดีคอนโดอ่อนนุชพระรามเก้าค่ะ คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่บนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าค่ะ ตั้งอยู่ที่แขวงและเขตประเวศกรุงเทพมหานคร โครงการที่นี่เดินทางง่ายสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับทางด่วนค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับ แอร์พอร์ตลิงค์ สถานีบ้านทับช้างอีกด้วยค่ะภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ส่วนกลางทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้มีฟิตเนสค่ะ และก็มีที่จอดรถกว้างนะคะ เพียงพอต่อลูกบ้านทุกคนค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ ส่วนในห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้ ห้องนี้นะคะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้ให้แบบจัดเต็ม ถือกระเป๋าใบเดียวแบบพร้อมอยู่เลย ในห้องจะเป็นยังไงตามโบขึ้นไปชมกันค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ห้องที่เราพามาชมกันนะคะ ห้องนี้ค่ะ จะอยู่ที่ชั้นสองค่ะ อาคาร บี ห้องนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ตารางเมตรด้วยกันค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนะคะ เขาออกแบบมาอย่างลงตัวเลย บริเวณตัวห้องนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้ให้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งในตัวห้องนะคะ จะมีทั้งหมดหนึ่งห้องนอน มีห้องนั่งเล่นค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีมุมครัวไว้ให้ เดินเข้ามานะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับบริเวณโซนห้องรับแขกหรือว่ามุมนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ พื้นที่ถือว่ากว้างมากๆ สามารถรับแขกได้หลายท่านเลย แล้วก็มีโซฟาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถัดเข้าไปด้านในของตัวห้องค่ะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอน ห้องนอนที่นี่นะคะ เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ของห้องนอนนะคะ อย่างประตูกระจกตรงนี้ค่ะ ออกแบบมาอย่างกว้างเลย เวลาที่เปิดแบบเต็มบานเนี่ยจะทำให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ภายในห้องนอนจะมีเตียง แล้วก็ตู้เสื้อผ้า พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ และส่วนพื้นที่ของครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ จะอยู่อีกหนึ่งโซนด้วยกันบริเวณฝั่งซ้ายมือของตัวห้อง อย่างโซนนี้ค่ะ เขาจะมีประตูกระจกนะคะ แยกพื้นที่ส่วนเลย อย่างใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ในโซนครัวแบบนี้สามารถปิดประตูตรงนี้กลิ่นจะไม่ไปรบกวนด้านในของตัวห้องเลยค่ะ และสามารถเปิดระเบียงห้องค่ะ ระบายอากาศได้อีกด้วย บริเวณในส่วนของครัวนี้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ชั้นวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยและอีกหนึ่งโซนค่ะก็คือบริเวณระเบียงห้องค่ะ ระเบียงห้องที่นี่นะคะ คุณผู้ชมสามารถวางเครื่องซักผ้าหรือว่าทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดอ่อนนุช พระราม เก้า โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลลาดกระบัง โดยขับตรงไปยังถนนลาดกระบังประมาณ เก้าจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
และสำหรับท่านไหนนะคะที่ชม อี พี นี้แล้วสนใจเป็นเจ้าของห้องที่เราพาไปชมกันค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าพิมพ์แชทมาหาพวกเราได้ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management ค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และแอปพลิเคชันที่เราอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมกับแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ซึ่งในแอปนี้นะคะเราได้รวบรวมทรัพย์ค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่ามากกว่า สองพัน รายการ ครบจบที่เดียวในแอปพลิเคชันบ้านๆของเรา สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ค่ะ ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมเราค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ